สวัสดีครับ อยู่กับผมเพชรสมหมายคุยมวยนะครับ เรามาพูดถึงคู่มวยที่แฟนมวยนะครับพูดถึงกันมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือชาโด้นะครับผมกับตะวันฉายนะครับ ซึ่งมีสิทธิ์เจอกันหรือเปล่านะครับผมก็น้ำหนักรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยครับและฟอร์มดีอย่างชาโด้นะครับมีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปชิงแชมป์กับตะวันฉายหรือเปล่านะครับผมและอีกคนหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับ นั่นก็คือนิโคนะครับผมเขาแพ้แค่นาบิลคนเดียวเท่านั้นเองครับฟอร์มของเขานี่ก็ดีมาตลอดนะครับ แค่พลาดแพ้น็อกนาบิลนั่นเองครับผมดูนะครับว่าชาโดนะครับจะเจอกับตะวันฉายนะครับ หรือว่าจะเจอกับนิโคนะครับ หรือว่านิโคจะเจอกับตะวันฉายนะครับผมเรามาพูดคุยวิเคราะห์ความเป็นไปได้กันนะครับ
ไฟต์ล่าสุดของชาโด้นะครับทำเอาแฟนมวยพูดถึงกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยครับ หลังจากโชว์ฟอร์มสวยเด็ดในศึก ONE Fight Night นะครับ จนแฟนๆเนี่ยครับเริ่มเชียร์เขาครับ คือคนที่จะขึ้นไปชิงแชมป์กับตะวันฉายนั่นเองครับ แต่ผมเนี่ยยังมองว่าเส้นทางสู่เข็มขัดที่ชาโด้ต้องการมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะยังมีอีกคนหนึ่งที่น่ากลัวมากนะครับ ผมมองว่าน่ากลัวสุดๆเลยนะครับ นั่นก็คือนิโคครับผม นิโคคนนี้นะครับฟอร์มดีมากนะครับ เขาพลาดท่าแพ้ให้กับนาบิลแค่ไฟต์เดียวเองนะครับ นอกนั้นเขากวาดมาหมดแล้วนะครับ ฟอร์มของเขาเนี่ยคงเส้นคงวานะครับ แข็งแกร่งดุดันเหลือเกินนะครับผม และส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าเขานะครับน่าจะเป็นคู่แข่งคนสำคัญที่มีสิทธิ์นะครับขึ้นไปชิงแชมป์กับตะวันฉายเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเส้นทางแชมป์ของตะวันฉายนะครับผมไม่ได้มีแค่ชาโดนะครับที่พร้อมจะกระชากเข็มขัดนะครับ แต่ยังมีนิโคนะครับที่รอพิสูจน์ตนเองอยู่เช่นกัน และนี่แหละครับ 3 นักชกครับตะวันฉายชาโดนิโคนะครับ นี่คือ 3 นักชกนะครับที่ถูกพูดถึงมากที่สุดนะครับในเวลานี้ แฟนมวยหลายคนนะครับบอกว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่ ONE ลุมพินี หรือว่า ONE Championship นะครับควรจะจัดไฟท์ที่ยิ่งใหญ่ไฟท์ที่ตัดสินกันจริงๆนะครับว่าตะวันฉายนะครับหรือว่าชาโดนะครับหรือว่าตะวันฉายกับนิโคนะครับต้องเป็นคู่ที่เดือดแน่นอนนะครับและแฟนๆเนี่ยรับประกันว่าฮอตแตกแน่นอนนะครับเพราะว่าเข็มขัดของตะวันฉายนะครับเป็นเข็มขัดที่นักมวยในรุ่นเดียวกันเนี่ยอยากได้นะครับ แต่ก็ต้องขอบอกตามตรงนะครับว่าตอนนี้โปรแกรมจริงๆเนี่ยยังไม่มานะครับเพราะว่าตะวันฉายเองนะครับมีภารกิจใหญ่รออยู่นะครับในวันศุกร์ที่ 26 กันยายนนี้นะครับเขาต้องขึ้นสังเวียนนะครับกับเมิงหยางนักชกจีนสุดแกร่งนะครับ งานนี้เป็นบททดสอบของตะวันฉายนะครับว่าจะผ่านด่านหินหรือเปล่านะครับหลังจากที่เขาพลาดแพ้มาในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะรักษาบัลลังก์นี้ไว้ได้หรือไม่ครับ ดังนั้นนะครับหลังจากวันที่ 26 กันยายนนี้นะครับผมตะวันฉายที่จะเจอกับเหมิงหยางนะครับแฟนมวยทุกคนนะครับก็จะได้คำตอบว่าเส้นทางต่อไปเนี่ยเขาจะต้องเจอกับใครครับไม่ว่าจะเป็นชาโด้นะครับที่กำลังฮอตที่สุดในเวลานี้หรือว่าจะเป็นนิโคนะครับที่น่ากลัวและพร้อมจะสร้างเซอร์ไพรส์นะครับผมนี่คือยอดนักชกนะครับที่แฟนๆเนี่ยเรียกร้องกันเชื่อเถอะครับไม่ว่าใครจะเจอกันนะครับไม่ว่าคู่ไหนจะได้เจอกันจริงๆนะครับมันก็จะกลายเป็นศึกที่สถานเวทีอย่างแน่นอนครับผมและแฟนมวยนะครับอยากให้ชาโด้เจอกับตะวันฉายหรือว่าต้องผ่านนิโคก่อนนะครับคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยครับผมและสุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับวันนี้เพชรสมหมายคุยมวยลาไปก่อนสวัสดีครับ